ขอบพระคุณค่ะ แนะนำตัวนะคะ ชื่อสมทรงนาแสงทองเดี๋ยวขออนุญาตค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสมทรงนาแสงทองค่ะชื่อเล่นติ๋มชื่อทางธรรมพ้นทุกข์ค่ะ ก็เป็น ปัจจุบันเป็น เดี๋ยวก่อน ที่อยู่ปัจจุบันก็ที่กรุงเทพนะคะแต่ตอนนี้มาเข้ามาบำเพ็ญอยู่ที่สวนป่านาบุญ3จังหวัดปทุมธานีค่ะเป็นจิตอาสาประจำสังกัดภาคกลางสวนป่านาบุญ3จังหวัดปทุมธานีค่ะกำลังศึกษาอริยปัญญาตรีปีที่4ค่ะสถาบันวิชชารามแล้วก็จบการศึกษา ที่6เดือนนะคะได้รับใบประกาศแล้วนะคะยังไม่ได้แจ้งให้พี่น้องทราบก็ขอกราบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพยิ่งค่ะ อายุ67ปีค่ะวันนี้จะมาแชร์สภาวะธรรมค่ะแล้วก็ ส่งขอโอกาสส่งการบ้านนะคะพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง <laughs> อันนี้ก็ กำลังกวาดศาลาอยู่นะคะแต่ก็ลงมาอันนั้นคืองานนอกค่ะเดี๋ยววางไว้สักครู่เดี๋ยวตอนนี้ขอมาทำงานในก่อนนะคะขออนุญาตค่ะเห็นแม่ไก่ทั้งสองท่านขยันลูกไก่จะเฉยอยู่ทำไมนะคะ <laughs> ก็ตามมาติดๆค่ะ อันนี้นะคะ แต่จะมาแชร์ความสำเร็จของงานนะคะไม่ใช่ความสำเร็จ ของงานค่ะความสำเร็จของใจหรือความสำเร็จของงานค่ะใจที่ไร้ทุกข์ค่ะ ใจที่ยินดีใจที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่างานจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเมื่อเราได้พยายามทำเต็มที่แล้วเราเข้าใจเรื่องกรรมอย่างแจ่มแจ้งค่ะอันนี้ก็มีความสุขมากค่ะตั้งแต่เช้ามา ต่อจากเมื่อคืนค่ะเมื่อคืนก็ได้ลงทะเบียน ที่เนี่ยแหละค่ะการบ้านเนี่ยค่ะแล้วก็ต่อด้วยเมื่อเช้านี้ ก็สมัครนะคะสมัครค่ายรุ่นที่23แล้วก็ต่อด้วยทำการบ้านแบบฟอร์มไป1วันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แล้วก็ ไปทำงานนอกสักครู่นึง <laughs> ก็คือกวาดศาลาค้างอยู่เดี๋ยว ไปทำต่อค่ะตอนนี้ก็คิดถึงว่า วันนี้ส่งการบ้านจะมาบำเพ็ญอันนี้คืองานในนะคะที่สำคัญกว่าก็วางงานตรงนั้นก่อนแล้วก็มาทำตรงนี้ค่ะก็ด้วยใจที่ผาสุกมากที่มาอยู่สวนป่านาบุญ3คือ เต็มที่ค่ะจะทำอะไรขอให้ อยู่เนี่ยอยู่ในสายตาเพียงไม่กี่คนนี่ก็มีความสุขมากแล้วค่ะอยู่ในสายตาในหมู่มิตรแล้วก็ตัวเองก็ มีความก้าวหน้าเรื่องอาหารการกินเป็นอย่างมากค่ะ ก่อนที่จะมาเข้าค่ายล่าสุดเนี่ยค่ะก่อนที่จะมาเข้าค่ายครั้งที่แล้วนะคะวันที่13กรกฎาคมเนี่ยค่ะก็อยู่บ้านก็ยังกินพริกได้ยังอะไรเลยแกงส้มอะไรก็ยังพอใส่พริกอยู่นะคะใส่อะไรที่เป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อนมากค่ะแต่ว่าพอได้มาอยู่เข้าตรงนี้จริงๆเอากลับกินไม่ได้ซะแล้วพริกเม็ดเดียวก็ยังสู้ไม่ได้คือข้างในมันจะสะอาดขึ้นมากกว่าอยู่บ้านข้างในอยู่บ้านก็ปฏิบัติอย่างนี้นะคะ เรียกว่าบรรยากาศมันจะผิดกันนะคะอยู่คนเดียวกับอยู่กับหมู่มิตรดีเนี่ยค่ะ เขาจะมีอะไรมันแรงมันเหนี่ยวนำที่มากขึ้นค่ะก็ได้กินอาหารแบบตามลำดับก็คิดถึงตอนที่ตัวเองอยู่ค่ายนะมีความสุขมากเลยที่กินแบบสูตร1สูตร2อะไรอย่างเงี้ยให้เราเรียกแต่อยู่บ้านนี้มันไม่สามารถที่จะเรียกได้ก็ คนละอย่างนะคะ แล้วก็ได้สุขภาพแข็งแรงมากค่ะที่ได้มาปฏิบัติตรงนี้ค่ะก็มาอย่างเต็มตัวนะคะงวดนี้วันนี้คือมาอยู่กินนี่ตอนตายนี่เลยนะคะขอตายที่นี่เลยนะคะ จริงๆวันนี้ประกาศเต็มที่เลยนะคะว่าตัวเองอ่ะเป็น จิตอาสาประจำสวนป่านาบุญ3มานานแล้วนะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งเป็นเดี๋ยวจะเข้าใจว่าไปอยู่ที่อื่นมาตั้งเยอะตั้งแยะเอ๊ะทำไมกลับมาอยู่สวนสามอันนี้คือบ้านเกิดนะคะที่ได้ประวารณาตัวไว้เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วนะคะตั้งแต่ปี62ค่ะ ใจถึงแม้จะไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่ลืมตรงนี้ค่ะก็ขอได้มาบำเพ็ญตรงนี้อย่างเต็มที่ค่ะ ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้ค่ะแต่ก็ ขอทำเรื่องงานนอกกับงานในควบคู่กันไปในทุกวันด้วยใจที่ผาสุกค่ะอันนี้ก็คือจะมาแสดงความกล้านะคะความกล้าอย่างหนึ่งที่ว่า4 เดือนแล้วอ่ะ4 เดือนแล้วนะคะยังไม่ได้ตัดผมเลยปล่อยผมยาวกระลุงกระลังตอนนี้ก็ทำไงได้ จะพึ่งใครก็ไม่มีใครนะคะเลยตัดสินใจว่าเราก็ลองตัดดูจะเห็นว่าการตัดผมเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเลยที่แล้วอันนี้คิดเองนะคะคือเปรียบเทียบกับที่ตัวเอง มีความสามารถเย็บผ้านะคะก็เลยเอาเย็บผ้ากับตัดผมอะ ก็เลยเข้าใจว่าไอ้ตัดผมเนี่ยถ้าไม่มีสมาธิไม่มีความกล้ามากเนี่ยจะทำไม่ได้เลยนะคะก็เลย ทำไปทำมาเอาละ ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วลองดูถ้าไม่ลองทำหมดแต่แค่คิดนี่มันแล้วมันจะได้เรื่องอะไรล่ะคะมันก็จะไม่ผลสำเร็จของงานออกมาให้เราเห็นว่า ใจเป็นยังไงมั่ง ก็เลยลองดูหยิบกรรไกรมาเลยค่ะเมื่อไม่กี่วันมานี้หยิบกรรไกรออกมาเลยตัดเลย ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว หลังจากไป อาบน้ำให้ผมเปียกแล้วก็ตัดเลยเอาเลยจะทรงไหนก็ได้ไม่เป็นไรเอาใจอะไรทุกอย่าง กล้าเลยค่ะกล้านะปัจจุบันนั้นนะคะก็ ก็ตัดไปได้ประมาณหนึ่งค่ะจากใช้กรรไกรอันนี้ก็พอได้ถึงเวลาอาหารนะคะก็ แม่ไก่เสนอให้ค่ะ อันนี้อะไรนะ เขาก็ชมอยู่ตัดดีเนี่ยทำไมกล้าตัดถึงขนาดนี้แล้วก็ได้เพิ่ม แม่ไก่ส่งอันนี้ให้ค่ะ หวีค่ะหวีเรียกหวีแล้วกันนะคะที่เป็นฟันหวีซอยค่ะก็เลยได้ใหม่ก็มาตัดรอบสอง หลังจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วตอนนี้เอาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ จนวันนั้นก็ยังเหมือนกับโกนหัวเลยนะคะนี่มันตกนี่มันเกือบอาทิตย์เลยค่ะมันก็จะยาวขึ้น นี่ค่ะคือเหตุการณ์ที่ว่าการตัดผมไม่ยากมันไม่ยากเลยนะคะถ้าได้ลงมือทำไม่ว่าอะไรทั้งนั้นใจสู้ๆค่ะกล้าทำในสิ่งที่ตัวเอง โมแต่กลัวอยู่นั่นแหละถ้าไม่ลงมือแล้วมันก็จะไม่รู้อะไรในชาตินี้ก็คงจะไม่รู้อะไรนะคะเนี่ยกล้าทำกล้าคิดกล้าทำกล้าพูด จากที่คนไม่เคยกล้าพูดก็กล้าพูดนะคะก็ฝึกความกล้ามาตลอดนะคะ เพราะว่า ได้อยู่ในแพทย์วิถีธรรมนี่ก็จะไม่ทำให้อาจารย์ขายหน้าค่ะขอเป็นนักเรียนที่เดินตามรอยพระศาสนาแล้วก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์ทุกท่านค่ะด้วยความเคารพค่ะสาธุค่ะ ขอความ เห็นจากครูรู้ค่ะ
อนุโมทนาค่ะป้าติ๋มสาธุค่ะโอ้ยออนก็ทักอยู่ค่ะว่าเห็นแบบ
สงสัยจะฟังเพลง
ทรงผมใหม่ค่ะ เบาไหมคะเบาสบายไหมคะ
สบายค่ะดีใจที่ได้ลงมือทำ
โอ้หมดภา ระแล้วนะคะเรื่องผมนะคะ
ค่ะ
ป้าติ๋มก็
โอ้เบาสบายเลย
ค่ะก็ป้าติ๋มก็มาพ้นทุกข์แล้วนะคะป้าติ๋มตอนนี้ก็คือจะประจำอยู่ที่สวนสามใช่ไหมคะ
จองมีที่อยู่แล้วนะคะเป็นประจำเลยนะเฮียตู้กำลังทำบ้านต่อเติมให้ก็จะเป็นที่นอนตายแล้วนะคะตอนนี้ยังมีความผาสุกเลยนะคะ
โอ้ ค่ะอนุโมทนาค่ะ
อันนี้คือคิดไว้ตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยยังไม่ได้เจออาจารย์แล้วมันอยู่ในความคิดว่าเราเกิดมาเนาะคะไม่เคยมีบ้านกับเขาอ่ะถ้ามีกระต๊อบสักหลังหนึ่งก็จะดีนะขอให้อยู่ในวัดกันแล้วกันแล้วมันก็จริงนะคะนี่คือวัดแต่วัดเขียว
ค่ะ
วัดบ่อเขียวค่ะ
ค่ะ เห็นว่าติ๋มมีความสุขก็อนุโมทนาด้วยค่ะเห็นว่าติ๋มรู้สึกเบิกบานยินดีนะคะป้าติ๋มพ้นทุกข์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอกราบขอบคุณที่ท่านอาจารย์มอบชื่อนี้ให้ตอนที่อยู่ภูผาค่ะ ได้ชื่อมาไม่นานก็นอนตายเหมือนกันเนี่ยไป เกือบเดือนนี่ได้รอดมาก็ขอบำเพ็ญเต็มที่ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะป้าติ๋ม ค่ะคุณรู้เชงจะเพิ่มอะไรไหมคะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาด้วยนะคะ
สาธุค่ะคุณรู้
ค่ะ อยู่ในเมืองก็ใกล้ลูกนะลูกจะได้แบบว่ามาหาได้ง่ายๆหน่อยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ ยินดีค่ะ
ค่ะ
นะคะค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะป้าติ๋มภาคเพียรไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โมทนาทุกท่านค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปที่ แพ็กกิ้งค่ะเพิ่มสุขค่ะ
ก่อนอื่นขอแซวก่อนนะคะ
ขอแซว
สมบัติเยอะมากเลยค่ะตั้งแต่ส่งการบ้านมาแม่กิ้งเก็บไปเยอะมากนะยังไม่หมดนะ <laughs> แล้วเราเห็นอยู่นะคะว่าท่านเก็บสมบัติอยู่นะคะเหมือนท่านจะเคลื่อนมาภูผาพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ <laughs> แต่เห็นวันนี้ยังมีกิจกรรมการงานที่บ้านอยู่พอสมควรเลยค่ะเชิญค่ะ